สวัสดีครับผมนั่นแหละมาซ่อมมือถือครับวันนี้มีลูกค้ามาซ่อมนะครับเป็น iPad นะครับแบตเตอรี่บวมอ้ามาเลยนะครับเห็นไหมครับ แบตเตอรี่บวมอ้านะครับหรือแบตหมดเร็วนะครับสามารถเปลี่ยนแบตที่เราได้นะครับที่ร้านนะครับรับเปลี่ยนแบตทั้ง iPhone นะครับ iPad นะครับ MacBook นะครับของท่านนะครับสอบถามราคากันเข้ามาเราจะประเมินราคาแจ้งราคาก่อนซ่อมนะครับให้ลูกค้านะครับเวลาเปลี่ยนนะครับระยะเวลาในการเปลี่ยนก็ใช้เวลาแล้วแต่รุ่นนะครับ ยากง่ายก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับ ส่วนมากจะไม่เกินชั่วโมงนะครับก็ได้เครื่องกลับไปนะครับการเปลี่ยนแบตนะครับเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วนะครับเรา test ทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับก็จะเป็นงานมกนะครับมีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับเปลี่ยนแล้วลูกค้าต้องปลอดภัยนะครับ ซ่อมแล้วมีประกันให้ด้วยนะครับหลังการซ่อมก็เช็คฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็ส่งมอบลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านนะครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ